Here we go รายที่ 3 มาแล้ว ดีใจดีดานะฮะ แม่เดือนนี้ช่วงเดือนนี้จะดีดาเป็นพิเศษนะฮะ ผ่านไป 2 เดือนก่อนนะโอ้แบบสลดเหลือเกินหน้าตาแบบบุญไม่รับ เอาจริงๆก็ขอได้เสพความสุขบ้างอะไรบ้างนะฮะ ในฐานะแฟนทีม Manchester United นะครับ ก็สวัสดีครับเนิร์ดบอลนะครับ กับเนิร์ดด้าวันนี้ก็ มากันในทุกๆครั้งที่มีดีลสำคัญปรากฏเกิดขึ้นนะครับผมก็วันนี้เราก็จะมาพูดถึงดีลล่าสุดนะครับดีลที่ 3 ของฤดูกาลซื้อขายในช่วงซัมเมอร์ 2023 ของ Manchester United นะครับกับนักเตะหน้าเป้า โอ้โห หน้าเป้าจริงจังในรอบ โอ้โห ถ้าไม่นับพวกที่มาแบบมาชั่วคราวยืมตัวนู่นนี่นั่น หรือมาแบบเป็นเหมือนอะไรนู่นนี่นั่น ก็ โอ้โห นับโรนัลโดเหรอ ลำบากใจจะนับจังเลยอ่ะ <laughs> แต่เอาเป็นว่าเขามาแล้วครับสำหรับดีลของกองหน้านะครับ ที่เป็นตัวทำประตูหน้าเป้าในตำแหน่งที่เชื่อว่าแฟนๆของ Manchester United แมนยูทุกคนคงต้องการจะได้ในฤดูกาลนี้นะครับ เขาก็คือ Rasmus Hojlund นะพูดชื่อถูกที่ครั้งก่อนอะไรบาบาบาแล้วก็ฮอยลุน <laughs> ดูแค่นั้น แต่คราวนี้ต้องรู้แล้ว เพราะว่าเขาก็เรียบร้อยนะครับ Here we go นะครับ ก็มีการประกาศตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ กับทางแน่นอนครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับผม แล้วก็แน่นอนก็จะมีพวกสำนักข่าวอื่นๆ ที่ก็แห่ๆกันปล่อยข่าวออกมาจะเรียกว่า Official ในฐานะของการดันดีลก็ใช่แหละ แต่เดี๋ยวถึงเวลาจริงๆก็คงต้องมีการแน่นอนตรวจสุขภาพร่างกายนู่นนี่นั่นทำเรื่องของwork permit ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจำเป็นอยู่ไหม เพราะว่าเหมือนได้ยินมาว่ามันจะมีสล็อตของการที่นักเตะสามารถเข้ามาทำงานได้เลย ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงนะ อันนี้เพราะมันเป็นเรื่องใหม่มากๆนะครับ ก็ช่างมันนะฮะเราก็เดี๋ยวก็คงจะมีการชูเสื้อกันนะครับ แล้วก็เชื่อว่าทางนักเตะ ทางน้องคุณน้องฮอยรุนวัย 20 นะครับ ก็น่าจะได้บินไปสมทบเล่นแมตช์ pre-season เนาะนะครับ ก็อาจจะทันในช่วงในท้ายของ pre-season นะครับ แล้วก็คงจะได้มาดูฝีมือกันจริงๆจังๆในพรีเมียร์ลีกนะครับ ที่ก็จะเริ่มเตะกันในเดือนกลางเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับผมก็ใกล้แล้วครับ ใกล้สุดๆแล้วครับนะฮะก็เป็นดีลที่ 3 ของเรานะครับ ที่แน่นอนดีลแรกเมสันเมาท์อาจจะไม่ใช่ตำแหน่งที่หลายๆคนเล็งเอาไว้ แต่เข้ามาเสริมทัพในมุมของกองกลางเชิงรุกเนาะนะครับ แล้วก็โอเคอาจจะเป็น ตัวที่เข้ามาช่วยเรื่องของการวิ่งขึ้นลงวิ่งไล่บอลต่างๆได้นะครับสำหรับเทนฮากนะฮะแล้วก็ตัวที่2แน่นอนผู้รักษาประตูนะครับก็เข้าสู่ยุคที่เราก็จะมีผู้รักษาประตูที่เล่นบอลด้วยเท้า เป็นสำคัญใช้คำว่าเป็นหลักไม่ได้ต้องบอกว่าเป็นสำคัญคือเขายังใช้มือเซฟในการเซฟประตูอยู่เหมือนเดิมแหละแต่หลักๆแล้วถ้าเกิดเวลาที่เล่นที่ต้องมาช่วยเกมรับต่างๆใดๆก็จะมีผู้รักษาประตูเข้ามาทำตรงนี้นะครับก็คือดีลของทางโอนาน่านั่นเองนะครับก็ดีลที่3 Rasmus Hojlund นะครับก็แน่นอนในฐานะของคนที่ดูกองหน้าของเราฝืดเคืองกันมาหลายช่วงเวลานะครับอันนี้อย่างที่ผมบอกอ่ะคือถ้าเกิดโรนัลโดมองในแง่ของการเข้ามาเป็นเสริมบรรยากาศความคึกคักหรืออะไรต่างๆความเป็นตัวเก่าเนี่ยมันก็อาจจะช่วยในเรื่องประสบการณ์ได้อะเนาะแต่ขณะเดียวกันก็ต้องพูดตรงๆว่าในแง่ของฟอร์มของเขาเองเนี่ยถึงแม้ว่าตำแหน่งของเขาเขาเล่นเป็นหน้าเป้านู่นนี่นั่นแต่ก็มันก็ได้แค่ช่วงปีแรกครับพอปี2ปุ๊บ drop ลงโอเคแล้วแน่นอนมันก็เกี่ยวเนื่องกับการที่เทนฮากเข้ามามันก็มีการเปลี่ยนรูปปฏิวัติในรูปแบบของการเล่นเกมในรูปแบบของการทำประตูนู่นนี่นั่นเนาะที่ว่ามันอาจจะให้ความสำคัญของกองหน้าในลักษณะของโรนัลโดน้อยลงไปนะครับผมแล้วก็เน้นเล่นกันเป็นทีมมากขึ้นไม่ได้แบบเน้นบอลชายเดี่ยวอย่างที่หลายคนจะอาจจะเข้าใจในช่วงเวลานั้นนะครับก็เดี๋ยวต้องมารอดูกันครับถามว่าโดยรายได้ <laughs> ไม่ใช่รายได้จะบอกว่าเงินที่จ่ายไปกับ Rasmus Hojlund เนี่ยถือว่าสูงไหม60 ล้านปอนด์ถือว่าสูงนะครับสูงมากเลยแหละสำหรับเด็กวัย 20 แล้วก็เรื่องของประสบการณ์การพิสูจน์ตัวเองก็ยังไม่ได้เยอะมากแล้วก็สถิติในการทำประตูก็อาจจะยังไม่ได้มีตัวเลขที่เยอะในระดับที่เรารู้สึกว่า มันมีความหวังที่มั่นใจได้กับนักเตะคนนี้นะครับแต่ก็พอมองในมุมของนักเตะที่เราถอยอายุลงมาดูเด็กที่ 20 แล้วก็ดูพวกที่ฝีเท้าก็พร้อมที่จะมีการพัฒนากันไปได้นะครับซึ่งโดยความเป็นเทนฮากแล้วเขาก็ค่อนข้างจะชอบการสร้างนักเตะขึ้นมานะครับโดยฝีมือโดยการจัดการของเขาเองอะไรเงี้ยโดยเฉพาะคนที่เป็นพวกไม้อย่างอ่อนๆเนี่ยมันก็จะดัดง่ายหน่อยก็จะสามารถสอนนู่นนี่นั่นได้นะครับและขณะเดียวกันสิ่งที่ถ้าเกิดมองเป็นข้อปัจจัยสำคัญที่ทำให้อย่างน้อยดีลนี้เราก็เอาวะมันก็ต้องลองดูกันสักตั้งก็คือจิตใจของนักเตะครับที่เขาค่อนข้างจะเคยตอบคำถามชัดเจนว่าถ้าเกิดมีทีมใดทีมหนึ่งที่เขาเลือกจะมาได้เขาอยากจะมาเล่นให้กับ Manchester United ด้วยความที่เป็นแฟนของทีมนี้ในลีกฟุตบอลอังกฤษอยู่แล้วนะครับก็พอได้มาเล่นแน่นอนผมว่าในแง่ของพลังใจในแง่ของการอยากจะ พิสูจน์ตัวเองให้กับสาวกแฟนแมนยูได้รู้ว่าเขาคือของจริงก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราต้องมาจับตามองดูเด็กคนนี้กันนะครับว่าเขาจะผลักดันตัวเองไปได้ไกลสักขนาดไหนนะครับก็หวังว่าจะทำได้ดีในปีแรกแต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องดีในระดับที่โอ้โหต้องคุ้มค่าตัวทันทีต้องระเบิดฟอร์มยิงได้ 20-30 ประตูในปีแรก คือถ้าเกิดได้มาก็ดีใจอยู่แล้วครับ กองหน้าหน้าเป้าเนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่ก็ถ้าเกิดเราไม่คือเอาจริงๆอ่ะผมพูดตรงๆเลยนะตอนที่นี้ที่เรามีอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นมาซิยาวนะครับหรือว่าเป็นแรดฟอร์ดเนาะหรือกระทั่งเมสันกรีนวูดผมอาจจะละเว้นเอาไว้เพราะว่าอาจจะเป็นค่อนข้างที่แน่นอนว่าน่าจะยังไม่ได้เล่นให้แมนยูในทันทีทันใดนะครับผมถ้าเกิดเอาเฉพาะตำแหน่งหน้าเป้าที่ตอนนี้เรามีเนี่ยมันมีอยู่แค่ประมาณวนอยู่3รายชื่อเนี่ยซึ่งมันก็ไม่ใช่หน้าเป้าขนาดไม่ใช่หน้าเป้าแท้ๆด้วยนะมันเป็นหน้าเป้าที่ต้องเล่นในตำแหน่งที่อาจจะในจังหวะจำเป็นหรือในจังหวะที่ ฉุกเฉินว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยคือ มันก็เลยเป็นอะไรที่ผมเองก็ยังคิดว่าคือถ้าเกิดฮอยลุนมาเติมตรงนี้ได้และสามารถพิสูจน์ตัวเอง20ลูกของในปีฤดูกาลแรกเนี่ยอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเฮ้ย เองมีของว่ะเองใช้ได้เลยว่ะ20นี่หมายถึงน่าจะหมายถึงรวมทุกๆการชิงถ้วยรางวัลต่างๆไม่ว่าจะเป็นในลีกหรือนอกหรือว่าจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนหรือว่าจะไปนู่นนั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็อันนี้ก็มองว่า20ถ้าเกิดได้ก็ถือว่าน่าพึงพอใจเลยนะครับแต่ถ้าเกิดได้30ก็แน่นอนก็ทำให้เฮ้ยทีมเราแม่งมีทีเด็ดแล้วว่ะเฮ้ยเด็กคนนี้แม่งฝากอนาคตได้ว่ะอะไรอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวค่อยๆว่ากันแล้วกันแต่ถ้าเกิดปีแรกได้สัก10นิดๆอันนี้ผมว่าก็ยังรู้สึกว่ายังอยู่ในจุดที่ accept สำหรับผมนะผมรู้สึกว่าก็พึงพอใจกับการได้ประมาณ10นิดๆอะไรอย่างเงี้ยโอเคอยู่นะเดี๋ยวเรามารอดูกันแล้วกันนะครับก็ตอนนี้ก็อาจจะเป็นนักเตะผมจะเรียกว่าเป็นดีลที่ผมอาจจะตื่นเต้นไม่มากนักนะครับแต่ก็ยังรู้สึกว่าอย่างน้อยมันก็คือเข้ามาตอบโจทย์สิ่งที่เราขาดหายไปจริงๆแน่นอนถามผมผมอาจจะพอพูดได้ว่าผมอยากได้นักเตะคนอื่นๆอย่างเช่นแน่นอนแฮร์รี่เคนเป็นใครใครจะไม่อยากได้ประสบการณ์มีการยิงการันตี30ลูกต่อฤดูกาลก็พิสูจน์มาแล้วแล้วก็ความทะเยอทะยานความอยากได้แชมป์หรือความอยากพิสูจน์ตัวเองไปเป็นเหมือนกับดาวซันโวของทีมชาติอังกฤษเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เขาต้องการจะพิสูจน์อยู่แล้วแหละก็ผมรู้สึกว่า ได้มาก็ดีแต่ก็อย่างที่รู้กันว่าเราก็โดนสเปอร์ดักทางนะฮะด้วยการ โอ้โหมึงกะเอาอิ่มเลยมึงกะเอาแบบสูบเลือดเนื้อกูทันที เต็มที่เลยนะก็ทั้งมันไปแล้วกันนะครับหรือกระทั่งดีลส่วนตัวที่ผมอยากได้นะครับก็คือผมอยากได้วลาโฮวิชนะฮะที่ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ยูเวนตุสเนาะคืออันนี้อาจจะเป็นดีลที่แย่งคุณอ้ำนะฮะ <laughs> แย่งแฟนอาร์เซนอลที่ก็คาดหวังตัวของวลาโฮวิชเหมือนกันนะครับแต่อันนี้ก็รู้สึกว่าแน่นอนความที่นักเตะก็มีประสบการณ์ในฐานะการเป็นกองหน้ามาระดับที่ก็ 3-4 ปีได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นอยู่ในลีกใหญ่อะไรเล่นกับยูเวนตุสอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าอย่างน้อยผมว่าโอเคในแง่ประสบการณ์เขาก็น่าจะมีความชำนาญในงานของการเป็นคนยิงประตูเนาะในมองในมุมนั้นเนาะก็อาจจะมากกว่าทางฝั่งฮอยลุนอยู่ประมาณหนึ่งนะครับเราก็รู้สึกว่าและด้วยความที่ตอนนี้ก็มันก็ไม่แปลกที่ผมจะคาดหวังนิดนึงเพราะว่ายูเวนตุสเองก็ค่อนข้างจะทุลักทุเลอยู่พอสมควรในจังหวะเวลานี้นะครับ ก็นั่นแหละเราก็อยากจะได้เหมือนกันนะฮะแต่ก็สุดท้ายก็ด้วยความที่โดนดีบโอ้โหน่าจะมี80ล้านปอนด์ขึ้นมั้งสำหรับวลาโฮวิชซึ่งก็สู้ไม่ไหวนะครับก็ด้วยความที่เราก็มีเงินที่ใช้แบบจำกัดจำเขี่ยแล้วต้องแบบหาทางแบบเล่นแร่แปรธาตุนิดนึงอะเนาะในการที่จะไปเอาเงินบางส่วนดึงมาก่อนเพราะตอนแรกผมได้ยินมาคือฮอยลุนเนี่ยเป็นดีลที่มันจำเป็นที่ต้องปล่อยนักเตะออกไปก่อนสักคน2คนถึงจะสามารถไปซื้อมาได้แต่อันนี้ผมว่าเขาคงจะมีวิธีการทำอะไรสักอย่างหรือมีความมั่นใจว่ามันจะมีนักเตะที่สามารถปล่อยออกไปได้ในที่สุดอะไรเงี้ยก็สามารถน่าจะเอามาทดแทนทำให้เขาเกิดโอกาสในการที่รีบปิดดีลดีกว่าก่อนที่จะมีใครสักคนมาแยกตัวไปอย่างเช่นมีข่าวกับ PSG อะไรอย่างนี้เนาะนะฮะก็จบดีลนี้กันไปนะครับส่วนดีลถัดไปถามว่าผมเฝ้ารอใครเป็นพิเศษไหมแน่นอนตอนนี้อามาราบัตนะฮะน่าจะเป็นนักเตะที่ใกล้เคียงมากๆกับการที่จะมาใส่เสื้อ Manchester United คนต่อไปนะครับแล้วก็อามาราบัตผมมองว่าแน่นอนเป็นคนที่จะเข้ามาทดแทนอนาคตของคาเซมิโร่นะครับหรือถ้าเกิดมองในมุมหนึ่งก็สามารถเอาอามาราบัตมาช่วยคาเซมิโร่ในการเล่นไปด้วยกันได้เลยอะไรอย่างนี้ก็ทำให้เราก็มีกองกลางตัวรับที่สามารถที่จะมีใครสักคนปักหลักมีคนนึงขึ้นคนนึงปักหลักคนนึงขึ้นทดแทนสวนกันไปสวนกันมาอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีอยากรู้เหมือนกันว่าเทนฮากถ้าเกิดได้อัมราบัตมาเขาจะเอาเขาเข้ามาเล่นยังไงนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมเชื่อว่าอามาราบัตน่าจะเป็นดีลสุดท้ายถ้าไม่นับรวมกับดีลที่เขาบอกว่าน่าจะมีโกที่เป็นเหมือนกับมือ2เข้ามาอีกคนหนึ่งนะครับก็น่าจะจบซัมเมอร์นี้สำหรับตลาดซื้อขายนักเตะของแมนยูนะครับก็คิดว่าน่าจะจบแล้วล่ะแล้วก็ผมว่าหลักๆคือผมก็ขอให้ปล่อยนักเตะคนที่ยังอยู่แล้วมั่นใจว่าจะไม่ใช้ออกไปบ้างนะครับก็ขอให้มันเกิดดีลแบบนี้เกิดขึ้นมาให้มันได้เงินกลับมาให้กับเราสัก 50-60 ล้านดอลไม่รู้ผมหวังสูงไปหรอนะแต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ในการที่จะทำแบบนี้เพราะแน่นอนเราก็ต้องระวังเรื่องของ financial fair play นะครับถ้าเกิดเราไม่ทำเรื่องของการถ่ายนักเตะออกไปบ้างก็เดี๋ยวจะต้องเตรียมตัวโดนสอบ ในปีหน้าหรือปีถัดไปหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังด้วยเช่นกันสำหรับทีมเรานะครับแล้วก็แน่นอนผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะไม่ซื้อขายกันแล้วใช่ไหมสำหรับทีม ข่าวเงียบมากเงียบสุดๆนะฮะเงียบจนผมไม่หวังอะไรแล้วอ่ะผมก็แบบเปิดใจเปิดฟอร์แล้วแบบอ่ะรอดูเลยกูจะรอดูปีหน้าแล้วเทนฮากจะเล่นบอลยังไงกับนักเตะที่ได้มาเพิ่มอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็นักเตะที่มีอยู่จะมีพัฒนาการมีอะไรที่น่าตื่นเต้นรอเราให้เราดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เดี๋ยวก็ต้องมาดูการพิสูจน์กันในสิงหาคมนี้กับพรีเมียร์ลีกนะครับผมซึ่งนัดแรกเราจะเจอกับวูฟแฮมตันหรือเปล่าวะน่าจะใช่นะโอเคเดี๋ยวเราก็มาว่ากันกับการเปิดฤดูกาลนะครับส่วนนักเตะใหม่เดี๋ยวถ้าเกิดมีดีลที่ here we go หรืออาจจะ announcement ออกมาเป็นทางการเลยอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดจังหวะมันได้จังหวะไหนก็ตามนั้นแหละเนาะนะฮะแต่ผมก็อย่างที่บอกผมก็รอลุ้นอามาราบัตหวังว่าจะได้อามาราบัตมาเป็นอีกหนึ่งนักเตะในฤดูกาลนี้นะครับสวัสดีครับ